สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้ก็มาในหัวข้อตอบคำถามนะครับผม ก็ได้มีคน inbox มานะครับผมว่า นกตาฟางหนึ่งข้างนะครับผมเหมือน ตาจะเป็นต้อหรือว่าอะไรนะมันมองไม่เห็นข้างนึงนะครับผมข้างซ้ายนะ สามารถ เอาไปแข่งหรือว่า เป็นนกแข่งได้ไหมพี่หรือว่าควรปล่อยยังไงนะครับผม ขั้นแรกนะครับผม นกถึงจะพิการนะแต่ถ้ามันเก่งนะครับผมมันก็แข่งได้นะครับผม เพื่อนๆลองคิดดูนะครับผมไอ้นก พวกพิการบ้างตีลังกาบ้างพวกนี้พวกเก่งยังเยอะนะครับผมเห็นเยอะแยะนะครับผม ขนาดนี่สนามหน้าสวนผมนะครับผม ไอ้พวกอยู่หัวนี่มันจะมาแบบแปลกๆเยอะนะครับผมไม่ว่าจะตีลังการ้องยังมีเลยครับผม นกพิการนกแปลกๆพวกนี้จะเก่งเยอะนะครับผม มันก็แปลกนะครับผม ไม่ใช่น้องบอกว่าตามันมองไม่เห็นข้างนึงแล้วมันจะไม่เก่งนะครับผมไม่ใช่นะ นี่ก็จะมาบอกให้ฟังนะครับผมว่า นกพวกที่ว่า เก่งนะพวกนี้ มัน ยังไงอ่ะพวกพิการบางตัวมันเก่งจริงนะครับผม ถึงดูจะไม่ค่อยครบเห็นไหมดูจะไปสู้เพื่อนอะไรไม่ได้แต่น้องๆอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งปล่อยนะครับผม ก็ต้องลองกับมันสักตั้งนะครับผมลองใช้วิทยายุทธในการ ลองก่อนนะครับผม เพราะว่านกบางตัวถึงมันจะพิการ พอไปสนามมันร้องไม่สนใจใครก็มีนะครับผม ถึงมันจะตาข้างหนึ่งใช่ไหมน้องบอกว่าตาข้างหนึ่งมองไม่เห็นนะครับผม มันไม่เชิงบอดนะครับผมแต่ว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็นต้อกระจกอะครับผม แต่เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับผมก็คือเลี้ยงให้สมบูรณ์นะ สำหรับผมนะผมว่าไม่มีปัญหานะเพราะว่าเมื่อก่อนผมเคย ไปแข่งไก่เจ้นะเพราะว่า ตาไก่ตาบอดหนึ่งข้างนะครับผม มันยังกินหัวมันยังอยู่ ต้นๆของสนามได้เลยนะครับผม คืออยู่ในหัวเลยไม่เกี่ยวว่าตาบอดไม่บอดนะครับผม บางครั้งดีเสียอีกนะครับผมตามันบอดหนึ่งข้างใช่ไหมมันเห็นอีกข้างนึงมันได้โฟกัสอยู่ข้างเดียวนะครับผม แล้วมันก็เปลกนะครับผมเมื่อก่อนผมเก่งไก่ใช่ไหม พวกที่ว่าเก่งนะมันจะมียังไงอ่ะมันพิการอะไรทักอย่างมาไม่ค่อยเต็มอะไรพวกนี้แต่มันเก่ง เรียกรู้เรื่องรู้ฟังเชียร์ง่ายนะครับผม คือไม่แปลกเลยนะครับผมถ้าว่าน้องจะมีนกถึงจะตาฟางข้างหนึ่ง แต่มันสามารถไปเป็นนกเก่งได้ในอนาคตได้หมดนะครับผม คือมันไม่เกี่ยวจุดนี้นะครับผมมันอยู่ที่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเลี้ยงมันสมบูรณ์หรือเปล่านะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ซ้อมนกให้ ยังไงไม่ซ้อมนกให้ มีประสบการณ์กับราวกับสนามคือจำลองให้เหมือนสนามเก่ง แล้วเราลองใจลองอะไรนะครับผม ไปแบบไม่มีประสบการณ์นกไม่มีประสบการณ์ราวก็เหมือนไปบำรุงราวครับผม เอาตังไว้ให้เขานะครับผมเดินแล้วก็ไปยื่นให้เลยนะครับผม ทางที่ดีถ้าเรา จะเริ่มมาเดินสายนี้เราก็ให้มีประสบการณ์นะครับผม อย่างตอนแรกไม่ต้องเล่นก่อนก็ได้นะครับผมไปตามเพื่อนสักคนนะครับผม ไปเดินตามเพื่อนสักคนหนึ่งที่เขาเล่นนะครับผมแล้วก็ไปเชียร์กับเขาก็ได้นะครับผมค่าบัตรหุ้นกันก็ได้เลยประมาณนี้นะครับผม แล้วเพื่อนๆก็จะมีประสบการณ์นะครับผม แต่ว่าถ้านกมันมีความพิการทางตาใช่ไหม เพื่อนๆปล่อยกรงบินปล่อยอะไรเพื่อนๆไม่ต้องไล่มากนะครับผม ไล่มากเพื่อนๆลองคิดดูว่าตามองได้แค่ข้างเดียวใช่ไหม จุดโฟกัสก็จะมีแต่ข้างนี้ข้างนี้คือถ้ามันมองตรงไม่เห็นมันมองเฉียงมันตัวเห็นใช่ไหมครับผม เราก็เลยอย่าไปเดินไล่นะครับผม นกถ้ามีความพิการแบบนี้เราปล่อยให้เขาบินเองนะครับผม <coughs> ปล่อยให้เขาบินเองแล้วก็เราค่อย จับเข้ากรงทีเดียวก็คือเพื่อนๆปล่อยสักครึ่งชั่วโมงก็ปล่อยไปเลยนะครับผมไม่อยู่กรงใหญ่นะครับผม นกไม่ใช่ว่าพิการแล้วจะไม่เก่งนะครับผมคนเก่งผมเห็นเยอะแยะนะครับผม แต่ว่าต้องดูแลเอาใจใส่สักนิดนะครับผมเพราะว่า ตาเขามองไม่เห็นถึงเขาจะเวงเป็นพิเศษนะครับผม เขาจะระเวงใช่ไหมแล้วเขาก็จะ มีความที่ว่ายังไงมันกลัวมากกว่าตัวอื่น แต่ความเก่งของมันนะถ้าเพื่อนๆหัดออกมาได้นะครับผม นกมันจะเก่งมากนะนกไอ้พวกที่มี ความผิดปกติทางร่างกายมันจะเก่งมากนะครับผม แต่ว่านกจำพวกนี้นะครับผม เพื่อนๆจะต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับผมก็คืออย่าให้พวกจิ้งจกพวกไอ้จิ้งจกนี่เลยตัวสำคัญนะครับผม อย่าให้มันไปมั่วเวลานอนนะครับผมเพราะว่าถ้ามันไปมั่วเวลานอนนกไม่ได้นอน พวกนี้จะระเวงกว่านกปกติ2เท่านะครับผม ให้ กำจัดจิ้งจกห้ามให้มีอะไรรบกวนเลยครับผมพูดง่ายๆก็คือ ไม่ว่านกพิการไม่พิการนะครับผมห้ามให้จิ้งจกเข้ารบกวนเลยนะครับผม ก็คือในห้องเปรียบเสมือนห้ามมี ให้อยู่นิ่งเงียบแล้วก็มืดให้ได้นอนพักผ่อนที่สุดเหมือนคนเราได้พักผ่อนนะครับผม แต่นกพวกนี้มันจะรู้ฟังง่ายนะครับผม ให้เพื่อนๆเวลาเอาอาหารไปให้นะเล่นกับมันสักหน่อยนะครับผม พวกที่ตาฟางๆเห็นไหมฟางข้างเดียวแต่ ไอ้พวกที่พิการนี้นะครับผมมันจะตั้งใจฟังเรามากเลยนะ ถ้านกตัวไหนยิ่ง ฉลาดสักนิดนะถึงมันพิการแต่มันจะเก่ง ตอนให้อาหารเราก็ไปเล่นแล้วมันจะจำนะครับผมพวกนี้ ฝึกง่ายกว่านกปกติอีกครับผม ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับผมแต่นกจำไว้เลยนะนกถ้าพิการแต่ถ้ามันเชื่อใจเรานะ จะเป็นนกที่เก่งเก่งมากเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆทำให้จูนติดเมื่อไหร่ คือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับเรานะครับผมมันก็ จะแสดงศักยภาพออกมาได้มากมายเลยนะครับผมและคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับถ้า เพื่อนๆคนไหนมีนกพิการหรือว่าอะไรนะยกเว้นว่าขาขาดอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะครับผม ที่บอกนี่คือพวกตาเป็นโตบ้างตาบอด คือ นกตีลังกายังเก่งนะเพื่อนๆจำขนาดนี้พอนะครับผม นก ถ้าเพื่อนๆมีประสบการณ์นะ เพื่อนๆจะเห็นเลยนกพวกนี้นะนกที่เหมือนมีอาการไข้จะตายอะไรพวกนี้ แล้วกลับมาได้มันจะเก่งนะมันรู้มากนะครับผม ก็ให้ฝากไว้ด้วยนะครับผม ก็คือบำรุงให้แข็งแรงยังไงก็เล่นได้นะครับผม แล้วก็ เพื่อนๆต้องหมั่นขยันนะครับผมเหมือนที่บอกไปเลยทำความสะอาดกรงให้อะไรให้เรียบร้อยใช่ไหมและสิ่งที่สำคัญที่ผมย้ำตลอดนะครับผม ความสำคัญก็คือการพาเที่ยวนะครับผมให้เพื่อนๆพาเที่ยวไว้เยอะนะ ไม่ว่าไปไหนก็พาไปเที่ยวพาไปเที่ยวพาไปเที่ยวนะครับผม อย่าเป็นกังวลนะครับผมเพราะว่านกตาบอดก็ยังแข็งได้เลยนะครับผมนี่ตาเป็นต้อเป็นอะไรแบบนี้ก็แข็งได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ